สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในปีใหม่นี้ Happy New Year นะคะ อยากทราบดวงชะตาของพวกเราราศีหรือลัคนาตุล อู้ น่ารักนะคะ พลังงานขึ้นมาเป็นไพ่ ด็อกนะคะ ไพ่หมาแล้วก็ลิลลี่นะคะ ก็ดูแล้วเนี่ย มีใครบางคนที่ซื่อสัตย์รักจริงนะคะ หรือว่าเขาต้องการความจริงใจจากเรา นะ เออ หรือมันเป็นเรื่องของการฟื้นไข้หายป่วยหายทุกข์แล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ ของตัวเราเองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็ได้หรือคนที่เราแคร์นะคะ อาจารย์รู้สึกว่า มันมีเรื่องที่ว่า เราเองเนี่ยจะได้รับ เขาเรียกว่าไงดีอะ การฟื้นฟูนะคะ healing energy นะ เกิดขึ้นกับเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไร อยากทราบนะคะ ดวงชะตาของชาวราศี หรือ ลัคนาตุล ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะ ให้กับชาวราศี หรือลัคนาตุล Oh, the sun. Wow, the lovers. Page of Wands. Seven of Pentacles. Temperance. Ooh. Six of Wands. Wow. Four of Wands. Wowza. Mm-hmm. Page of Cups. Mm-hmm. The Magician. Ooh. The World. Oh my gosh. The Death. Wow. Bottom of the Death นะคะ Bottom of the deck นะคะ ได้ The Death นะคะ แสดงว่ามีอะไรที่มันสิ้นสุดไปแล้ว จบวัฏจักรที่ไม่ตอบโจทย์หรือเหนื่อยล้านะคะ แสดงว่าหืดขึ้นคอมาก เหนื่อยมากๆนะคะ ราศีหรือลัคนาตุลคนเก่ง คือเจอมาเยอะแล้วก็หนักจริงๆนะคะ ในปีที่ผ่านมา หกหก แต่ว่า หกเจ็ด นี้ดูแล้วสดใสกว่าเดิมมาก คือคุณทำได้ คุณสำเร็จ แต่คุณก็เหนื่อยมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือคุณ เหมือน level complete อะเหมือนเล่นเกมอะไรบางอย่างแล้วคุณได้เลื่อนด่านเปลี่ยนด่านแล้ว เลื่อนระดับเลเวลนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโชคมีชัยนะคะ แต่ว่า จำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า ความจริงใจเนี่ยคือสิ่งสำคัญ คุณมีความจริงใจให้กับคนอื่นแค่ไหน คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับไปแค่นั้นนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องของการเข้าหาด้วยเรื่องผลประโยชน์แบบนี้ ก็ อาจจะโดน เขาเรียกว่า ขับออกหรือว่าเป็นลักษณะของการไม่พึงพอใจกันได้นะคะ ต้องระวังไว้ด้วย ตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องของรางวัล นะคะ หรือว่าเรื่องของ เขาเรียกความสำเร็จที่ unexpected ไม่คาดคิดนะคะ เข้ามา แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ รอคอยแสงสว่าง นะคะ ตรงนี้อยู่ แต่มันมาแล้วไง ความสำเร็จมันมาถึงเรา นะคะ ทั้งคู่ครองที่ดีนะ จะเข้ามาหรืออยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ ช่วยเหลือกันดีมากเลยเป็นทีมนะคะ แล้วก็ทั้งเรื่องของครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดที่สนับสนุน support นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราทบทวนสถานการณ์ชีวิตเราดูแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันส่งผลให้เราเนี่ย manifest หรือใช้พลังเนรมิตได้ดียิ่งขึ้น และชีวิตเราดีขึ้นมากๆเลย ก็คือเราเรามีความช่วยเหลือจากเบื้องบนของเราด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า โปรดให้เราเนี่ย ได้ความสำเร็จตรงนี้ นะ เราอาจจะไปมูมาเยอะมากนะคะ <laughs> หรืออาจจะแบบชอบไหว้พระทำบุญหรือนั่งสมาธิสวดมนต์อยู่บ้านอย่างนี้ก็ได้ แต่คิดว่าสิ่งดีๆทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำเนี่ย จิตใจเราต้องใสสะอาดมาก่อนอันดับแรก ถ้าเราคิดดีกับทุกคนเราไม่ได้ หวัง ประโยชน์อยู่ด้านเดียว เรามีความ แฟร์นะคะ คือจริงใจอะค่ะ มาแบบไม่ได้หวังประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย อยากจะช่วยเหลือ อยากจะให้ แบบเนี้ยเราสมบัติเราจะตักไม่พร่องเลยค่ะนะคะ แต่คือตอนนี้มันเป็นเป้าหมายหนึ่งที่สำเร็จอาจจะมีเป้าหมายต่อๆไปสำหรับเราที่ต้องค่อยๆทำให้ complete ทีละด่านทีละด่านไปเรื่อยๆนะคะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็มีสิ่งที่จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์และทำให้เราเนี่ยได้ ในแง่ของ ความสำเร็จ ตรงนี้ด้วยนะคะ ข่าวดีหรือโชคดีสำหรับเราเนี่ยมันรอเราอยู่ข้างหน้า เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเบรก นะคะ อะไรบางอย่างที่ เราอาจจะไม่ไม่ได้คิดให้ดีก่อนหน้านี้แล้วเรามีการพูดหรือทำบางอย่างที่มันไปกระทบกระเทือนกับจิตใจหรือความรู้สึกของคนรอบตัวเรา อาจจะเป็นคนที่เขาแคร์ คนที่เขาหวังดีกับเราแบบนี้นะคะ คือถึงตอนนึงเนี่ยอาจารย์ว่าเงินเนี่ยเดี๋ยวมันงอกมาเอง มันมาเอง แต่ว่าเราอย่าให้ความโลภหรือกิเลสเนี่ยมันมาครอบงำนะคะ คือมันจะทำให้เราเนี่ย ตกที่นั่งลำบากได้ถ้า เราไม่ระวังนะไอ้ตัวนี้มันเป็น devil energy มันเป็นตัวปัญหาที่ว่าจะมาทำให้เราเหมือนอยู่ในพันธนาการของมัน อย่าให้มันมาครอบงำเราหรือมาควบคุมเราได้เนาะ อ่ะไปต่อ อาจารย์ว่าเราต้องดึงพลังในตัวออกมาให้เต็มที่แล้ว มันถึงจุดที่ว่าเราจะได้ใช้ personal power หรือพลังในตัวเรา บางครั้งถ้า ใครที่มา offer หรือเสนออะไรที่ไม่โอเคให้เราเรามีสิทธิ์ปฏิเสธนะคะ say no ก็ได้ เดือนนี้มกราคมเป็นเดือนแห่งการวางแผน ตั้งเป้าไว้เลยว่าภายในธันวาปีหกเจ็ดเนี้ยเราอยากได้อะไร อยากจะสำเร็จเรื่องอะไร นะ ก็อาจจะมีผิดหวังนะคะ แล้วก็มีสมหวังเป็นเรื่องธรรมดาในเดือนหนึ่ง แต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ยเราเองไม่ได้อยู่คนเดียว เราอาจจะรู้สึกเหมือนเราโดดเดี่ยวมากเลยไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ เราไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขายืนเคียงข้างนะคะ เขาช่วยให้เราเนี่ยก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ตอนนี้สถานการณ์ดวงเราเปลี่ยนละ ชีวิตเราเปลี่ยนแล้วเรามีพรที่เรากำลังดึงดูดเข้ามาเนรมิตเข้ามาอยู่ นะ สิ่งต่างๆเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นนะคะ เราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนราศีมีนหรือญาตินะคะ หรือครอบครัวหรือคนรักหรือว่าได้หมดนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันมีที่อาจารย์เห็นมีมีน มีธนู มีเมถุน มีกุม นะคะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ มังกรนะอ่ะทีนี้เนี่ย เรากำลังรอคอยผลลัพธ์บางอย่างอยู่ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะออกดอกออกผลแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ ให้เราได้เก็บกิน นะ ตอนนี้ เราต้องแบ่งปันแชร์ความรู้ ถ้าเกิดเรามีอะไรมีของลองปล่อยดาวปล่อยของออกมาด้วยนะคะ เหมือนกับว่า ถ้าเราให้คนอื่น เราก็จะได้รับกลับมาหาเรา โดยอัตโนมัติ มันเป็นหลักสมดุลนะคะ give and take ตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีเรื่องของคดีความอยู่ก็ expect คาดหวังได้รับความยุติธรรมจะเกิดกับเรา ก่อนหน้านี้ถ้าใครที่ทำกับเราไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมนะคะ เตรียมตัว ได้เช็คบิล <laughs> พูดเล่นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าได้รับความยุติธรรม เขามาขอโทษหรือว่า มีคนที่ช่วยให้เราเนี่ยได้ความเป็นธรรมตรงนั้นนะ empowerment นะคะ คือการที่เรามีพลังในตัวเนี่ย เราต้องดึงออกมาใช้ให้เต็มที่ เรามีพลังในตัวมากกว่าที่เรารู้ตัวเราซะอีก นะคะ เน้นเรื่องทำบุญแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิก็ดีนะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เอาตามกำลังทรัพย์ที่เราไหว ไม่ไม่เกินกำลังนะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยมันมีคนดีๆที่เราจะเข้ามา แล้วก็มีคนที่แอบมองเราอยู่ แอบชอบนะคะ คือสิ่งที่ปรารถนาเนี่ยมีโอกาสได้รับการเติมเต็มในเดือนนี้ด้วย ก็คือว่าเราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพอะไรที่เรารักเราเคารพเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ นะคะ ก็ต้องดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขา ชี้ให้เราไปทางไหน หนึ่ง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 เนี่ยรหัสนางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็พยายามเบิกเนตร บอกทางเราว่า เราเนี่ยมีคู่ที่รอเรานะคะ คู่ที่อยู่กับเรา หรือเราจะเจอเราอย่างเนี้ย เป็นคนที่เรา รักและเขาก็รักเราอ่ะ อาจจะเป็นคนที่เดินทางมาจากทางไกลเพื่อมาหามาเจอ ได้มาจากการใช้พลังเนรมิต เป็นการเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคนโสด อาจารย์ว่ามันมีอะไรที่สามารถพัฒนาต่อและมีอนาคตที่สดใสได้ แต่สิ่งสำคัญนะคะก็คือเราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ break free เลยก็คือปลดปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระ free yourself จากอะไรที่ดึงรั้งเราเอาไว้ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าหรือเป็นคนที่มีลูกติดหรือว่า มันมีเรื่องลูกเนี่ย ที่มีผลกับความสัมพันธ์ของเราอยู่ตอนนี้เราอาจจะอยากมีลูกแล้วนี่ลูกก็มาละ มีลุ้นนะคะว่าจะได้น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้พรนะ อืม manifest ใช้พลังเนรมิตนะคะใครที่อยากได้อะไรอยู่ มาดูกันว่าความรักจะเป็นยังไงต่อ อู้ขออภัยมีการเดินทางไปไปมามาไปมาหาสู่หรือมาพบเจอกันอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นการปรับความเข้าใจก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจระหว่างเรากับคนที่เคยมีปัญหากันไปก่อนหน้านี้ มีคนธาตุลมนะ ตุลเหมือนกันนะคะหรือกุมเมถุน เนี่ยไงมันมีเรื่องของการปรับความเข้าใจหรือการพูดคุยนะคะสำหรับคนโสดหรือคนที่มีปัญหากับแฟนแต่ว่า ต่างคนต่างตั้งการ์ดนี่คือตัวเราแต่มันเป็นพลังงานที่สวยงามเนาะ สองคน King and Queen of Swords นะคะ ราชากับราชินีถือดาบเลย ตอนนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเราต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ คือเขาจะค่อยๆให้เราทีละเรื่องถ้าเราต้องการทุกเรื่องพร้อมกันเนี่ยยากนะคะอาจจะต้องรอทีละเรื่อง success สมหวังกันทีละเรื่องไป เงินเนี่ยมาก่อน นะความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความ independent abundant มีเงินนะและเป็นอิสระไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพักผ่อนเยอะๆนะนอนให้พอแล้วก็เป็นเวลาด้วยดูแลตัวเองดีๆอย่าเครียดนะคะอย่าคิดมาก ทางเลือกเรามีมากมายแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะต้องให้เราในสิ่งที่มันใช่มันเหมาะสมกับตัวเราค่ะ นะเราลุยเราทำอะไรมาเยอะเรามีทั้งความล้มเหลว นะคะ แล้วก็มีทั้งความสุขสมหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเข้ามาอุปถัมภ์เรา และเราก็จะได้โชค ได้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีกว่าเดิมได้ แต่เราต้องลงมือทำก่อให้เกิดนะคะ คือตอนนี้ต้องระวังคนที่แอบ คิดไม่ซื่อหรือไม่หวังดีกับเราด้วย เตือนไว้เลย คนที่เป็นคนหวังดีประสงค์ร้ายทั้งหลายนะคะ หรือว่าสัญชาตญาณเราจะบอกว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ นะ บางครั้งเนี่ยมันคือการเหมือนทำลายครอบครัวเลยก็ได้ เหมือนพยายามให้เราทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง กับคนในบ้านหรือกับคนอื่นๆ หรืออะไรที่ว่ามายุแหย่ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยเราต้องใช้สติ แล้วก็ถ้าเราเป็นคนดีอ่ะเราก็ต้องไม่ไม่ไปหลงเชื่อในคำแนะนำที่ผิดจากคนไม่ดีนะคะ โอเคค่ะ ก็ในเดือนนี้หลายคนก็เดินทางเนาะ ก็เดินทางปลอดภัยกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุข มากๆทุกท่านเลยในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะ โชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ค่ะตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และข่าวสำคัญมากเลยก็คือดวงรายปีนะคะ ยังมาดูกันได้นะคะ มกราคมนี้ยังได้อยู่ยังทันนะคะ มาด่วนนะ ก็เปิดรับอยู่นะคะสำหรับดวงรายปีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ก็จะอ่านภาพรวมครอบคลุมทั้งเรื่องงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวแล้วก็การพัฒนาตนเองโดยที่จะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลัก นะคะ หรือว่าไพ่เทโรแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นโหราศาสตร์ดวงดาวอันนี้ดีมาก เราจะเน้นเรื่องนี้กัน ดาวเนี่ยเป็นระยะยาว ไพ่เนี่ยเป็นระยะสั้น มันต้องใช้ประกอบกัน แต่ว่าถ้าดวงรายปีเราจะเน้นดาวเป็นหลักนะคะ อ่า ดาวเนี่ยก็คือเราจะพูดถึงในแง่มุมต่างๆของชีวิตเรา เราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนนะคะ เราจะอ่านทั้งปี แต่ว่าภาพรวมว่าในแต่ละช่วงช่วงไหนควรจะกอบโกยหรือตักตวงอะไร ช่วงไหนควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอะไร จะได้ไม่ผิดพลาดในการดำเนินชีวิต แล้วก็ไม่เสียเวลาไปอีกหนึ่งปีโดยเปล่าประโยชน์เพราะปีหนึ่งเราสำคัญมากๆ เรามีค่ามากค่ะนะคะ ถ้าเรารู้ว่าช่วงไหนดาวจะเป็นใจหรือ support สนับสนุนส่งเสริมเราให้ทำอะไรเนี่ย เราจะไม่พลาดโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดาย นี่คือสาเหตุว่าทำไมอาจารย์ถึงได้แนะนำดวงรายปียิ่งนักนะคะ มาดูกันได้เลยนะคะอ่าจองด่วน แต่ทีนี้เนี่ย ใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับสร้อยนะคะขออภัยมากช่วงนี้อาจารย์อาจจะล่าช้านิดนึงในเรื่องของสร้อยเพราะว่าขัดข้องทางเทคนิคหลายอย่างนะคะก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหานะคะยังไงก็สอบถามทักมาก่อนได้นะคะก็เดี๋ยวจะทยอยตอบเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะถ้าใครรู้สึก ทุกข์ใจนอนไม่หลับ นะคะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะก็พยายามใช้ เขาเรียกว่าสติ สัมปชัญญะในเรื่องของการกลั่นกรองสิ่งต่างๆแล้วก็ปล่อยวางนะคะในระหว่างที่เรานอนเนี่ยแล้วเราตั้งสติให้ดีเนี่ยสมาธิมาปัญญาเราก็จะเกิดเวลาที่เราพยายามที่จะดึงดูดอะไรเข้ามาเนี่ยจิตเราต้องนิ่งต้องใสเราต้องมีสมาธิมีสติมีปัญญานะคะเราก็จะดึงดูดได้ดียิ่งขึ้นแต่ตรงนี้แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคืออาจารย์จะบอกว่ามันแล้วแต่ว่า เรารู้หรือเปล่าว่าเราต้องการดึงดูดอะไรอยู่ นะคะแล้วเราก็ถ้าเรารู้แน่ชัดเราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเราล็อกเป้าแล้วเนี่ยเราจะไม่มีทางดึงดูดได้ผิดพลาดแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรก่อนและสิ่งนั้นน่ะมันใช่สำหรับเราด้วยไหมนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้นะคะและใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะหรือว่าชื่อมงคลชื่อธุรกิจนะคะอ่าที่จะเอาไปตั้งให้กับตัวธุรกิจกิจการหรือสินค้านะคะอ่าสำคัญมากเลยแล้วก็ เกี่ยวกับลายเซ็นด้วยนะคะออกแบบลายเซ็นนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะใน ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำคัญมากๆเลยศาสตร์ตัวเลขเพราะว่ามันทำให้ มีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากในการทำอะไรถ้ารู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยตั้งใจดีทุกอย่างเช็คมาหมดละแต่ติดขัด อ่ะอันนี้ต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะเลขบางเลขที่ว่าในเน็ตเขาบอกว่ามันดี เป็นมงคลมหามงคลทะเบียนรถมงคลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มงคลพอเรามาใช้เฉยๆอ่ะต้องดูละมันมงคลนะมันก็มงคลจริงๆแต่มันเหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อีกเรื่องนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเลขที่เหมาะกับตนไม่เหมือนกันอืมอันนี้ก็ต้องควรจะวิเคราะห์เป็นรายบุคคลไปเนาะอาจารย์ก็ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากความรักและความหวังดีนะคะอาจารย์มีความสุขมากๆที่ได้ดูให้พวกเรานะคะในทุกๆครั้งเลยมันคือช่วงเวลาแห่งความสุขของอาจารย์นะคะก็อยากจะขออวยพรปีใหม่นะคะให้กับทุกๆท่านนะคะให้ชีวิตประสบความสำเร็จ สว่างสดใสรุ่งโรจน์นะคะ และขอให้การงาน สำเร็จก้าวหน้านะและขอให้การเงินเนี่ยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะเข้ามาแล้วเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเลยนะคะ ให้เงินออกน้อยให้เงินเข้ามากนะคะอยู่กับเรามากๆนะคะสุขสบายกันทั่วหน้าและขอให้ สุขภาพดีค่ะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แข็งแรงนะจิตใจเบิกบานแจ่มใสร่างกายแข็งแรงนะคะอวัยวะอยู่ครบถ้วนผิวพรรณรูปร่างหน้าตาสว่างสดใสดีกันทุกท่านนะคะแล้วก็ขอให้สมหวังในเรื่องความรักคู่ครองนะคะมีคู่ที่ดีรักและซื่อสัตย์เป็นที่สุดนะคะกับพวกเราและขอให้เจอคู่ที่เขามีเมตตาจิตดูแลคุณดีๆดูแลกันและกันไปตลอดนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะนะขอให้มารับพรทั่วหน้ากันตรงนี้นะคะยินดีมากๆเลยก็รักทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ